เบนซ์ปุณยาพรขึ้นแท่นเจ้าสาวถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานที่ปารีส หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันมาสักระยะ แถมยังขยันสาดความหวานแบบเต็มคาราเบลสำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ปุณยาพรและแก๊ปแฟนหนุ่มนอกวงการ และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีปรีดากับสาวเบนซ์ที่ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนล่าสุด เมื่อถูกแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ปารีสแล้วค่ะโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพโมเมนต์แห่งความโรแมนติก พร้อมกับประกาศข่าวดีในวันคล้ายวันเกิดว่า วันเกิดปีนี้ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีสำคัญของเบนซ์เป็นจุดเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกับพี่แก๊ปนะคะ เขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนสัญญาว่าจะทำอะไรให้ก็เป็นคนตั้งใจทำให้เต็มที่ ด้วยความเต็มใจทุกครั้ง ขอบคุณของขวัญปีนี้ค่ะ เบนซ์ขอบคุณพี่แก๊ปทุกๆเรื่องค่ะขอบคุณครอบครัวของพี่แก๊ปด้วย คุณแม่คุณพ่อ พี่ก๊อฟมิม ที่ต้อนรับและดูแลดีมากๆ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ ตอนที่เป็นแฟนกันจนถึงตอนนี้ เบนซาบซึ้งใจมากๆ ตอนที่พี่เบนป่วย คุณแม่พี่แก๊ปดูแลดีมากๆ โทรหาคุณแม่แตนตลอด ไม่ต้องห่วงลูกสาวนะคะ แม่จะดูแลเองค่ะ คอยโทรหาแม่เราตลอด หนูขอบคุณแม่มากๆค่ะและขอบคุณครอบครัวของตัวเองด้วย พ่อพรกับคุณแตน จะมีลูกชายเพิ่มแล้วนะ ขอบคุณพี่ใหม่พี่ท็อปค่ะ ที่พวกเราไปเซอร์ไพรส์พี่ๆ ขอบคุณหมอดูทุกสำนักทุกท่าน ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนร่วมวงการและแฟนๆ ที่เขามาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม ส่วนฤกษ์งามยามดีของทั้งคู่จะเป็นเมื่อไหร่นั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ